หลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่า การมาทำนาการมาสามเข่า ช่วงบ่ายๆน้ำร้อนๆนั้นมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ต่อจุดชีพจรบนฝ่าเท้าและฮอร์โมนเพศนะครับ คือว่ามันช่วยบำบัดข้อเท้าผมเองก็ กายภาพบำบัดข้อเท้าอยู่นะครับ มันช่วยส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะครับตรงข้อเท้าและฝ่าเท้าจุดชีพจรถ้า เพื่อนๆท่านไหนไม่เข้าใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าฝ่าเท้านั้นมีจุดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าน้ำช่วงบ่ายร้อนๆนั้นมัน เป็นสูตรการรักษาของผมเอง เป็นสไตล์แบบ การรักษา ลงน้ำร้อนน้ำพุแบบออนเซ็นนะครับ ช่วยให้เรา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็หลับสบาย กล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็กระดูกอะไรข้อเท้ายืดหยุ่นนะครับ แล้วความ ขี้โคลนอะไรต่างๆเนี่ยมันดูดข้อเท้าเราสามารถเช็คได้แล้วว่าสภาพ ข้อเท้าเรายังดีหรือเปล่านะครับ และช่วยให้เข้าที่ถ้าเราไม่ทำงานอะไรอยู่แต่ ฝึกอ่อนหรือว่าประมาณเนี้ยไม่ไม่หัดเดินไม่อะไรเนี่ย มันก็ทำให้หายช้า เพราะว่ามันเกี่ยวกับระบบเส้นเอ็นด้วยนะครับถ้าใครเป็นผู้ป่วยทางกระดูกขา ข้อต่างๆเนี่ยนะครับผมแนะนำว่า ช่วยบ่ายหาแช่น้ำร้อนนะครับตามคันไร่คันนานะครับสวัสดีครับ